ร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยเนื้อนุ่มมาก สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้จะมาพาเข้าครัว วารุตาจะทำต้มเปรี้ยวขาหมูในสไตล์ของวารุตาเองค่ะ ก็อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะคะว่าเป็นผู้หญิงที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็น แต่จำเป็นต้องทำให้สามีและลูกกิน ฉะนั้นวิธีการแบบไหนนั่นก็คือนี่ค่ะ ตาเห็นสมองคิดลงมือทำในสไตล์ของเราค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามีกับลูกบอกว่าอร่อยทุกครั้งที่วรุตาทำให้ทานแค่นี้เราก็ปลื้มใจแล้วค่ะ แล้วก็มีหลายๆท่านอยากให้วรุตาทำอาหารขายทำอะไรพวกนี้บอกได้เลยนะคะว่าวรุตากลัวมาก กลัวที่จะทำให้ใครทานแล้วก็ทานไม่ได้ นั่นคือความเสียใจสุดๆ ก็เลยอยู่ในวงเฉพาะลูกกับสามีอย่างเดียวค่ะ มาค่ะ มาช่วยวรุตาทำต้มเปรี้ยวขาหมูสไตล์วรุตาในประเทศเยอรมันค่ะ อันดับแรกต้มขาหมูก็ต้องมีขาหมูค่ะ วรุตาล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือซี่โครงของเขาค่ะ ราคาขาหนึ่งนี้นะคะ วรุตาซื้อมาราคาอยู่ที่กิโลละ4ยูโร50ประมาณ180 บาท กิโล180 บาทขาหมูนี่นะคะ วรุตาซื้อมากิโลกว่าก็ตกอยู่ที่260 บาท 260 บาทค่ะ อันดับแรกใส่ขาหมูไปในหม้อที่น้ำกำลังเดือดเลยค่ะ ขอบอกย้ำอีกทีนะคะ สไตล์ง่ายๆ ง่ายๆ ในสไตล์ของวารุตาค่ะ ใส่ลงไปเลย เราต้มขาหมูนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องมีผักดอง ผักดองวรุตาก็ซื้อมา2ชนิดก็จะเป็นอันนี้เป็นผักกาดขาวดองนะคะ จะซื้อมา2ยี่ห้อด้วยกัน ยี่ห้อนี้ไปถามลูกค้าของห้างนะคะว่าเธอกินยี่ห้อนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่ายี่ห้อนี้อร่อยดี ฉันกินแต่ยี่ห้อนี้ ส่วนยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อประจำของห้างเขานะคะ ยี่ห้อหยา แต่วรุตาก็อยากลอง2ชนิดด้วยกันค่ะว่าแบบไหนจะ อร่อยกว่ากัน ใส่พร้อมกันไปเลย ไปต้มตุ๋นเข้าไปไว้ด้วยกัน ขอชิมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผักกาดดอง เนื้อละเอียดมากเลยค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวสะใจมาก เดี๋ยวมาดูยี่ห้อนี้กันนะคะ จะเปรี้ยวสะใจไหม เนื้อเขาก็ละเอียดเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวเหมือนกับเปรี้ยว มะยม ส่วนตัวนี้ขอชิมอีกที อันนี้เปรี้ยวเหมือนเปรี้ยวมะนาว แต่วรุตาว่ารสชาติตัวนี้เข้มข้นกว่า มาดูหม้อกัน ปุดๆแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย ผักกาดดองนี่นะคะ ก็จะมีทั้ง รสชาติเปรี้ยว แล้วก็เค็มอยู่แล้ว ฉะนั้นก่อนที่เราจะปรุงเราก็ต้องชิมก่อนนะคะ อาหารเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ ฝรั่งก็ชอบทานกันในช่วงฤดูหนาวค่ะ เพราะว่าเปรี้ยวๆร้อนๆ แล้วก็มีไขมันจากขาหมูร่วมด้วย ก็จะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ เมื่อใส่ผักกาดดองแล้วนะคะ ผักที่วรุตาจะใส่เสริมนั่นก็คือแครอท แล้วก็ผักพวกนี้ค่ะ วรุตาซื้อมาเขาลด 50% จะหั่นผักพวกนี้ไปแล้วก็ไปปรุงร่วมกันกับผักของเราค่ะ การหั่นผักนะคะ ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไร แค่ทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ใครจะหั่นแบบหั่นครึ่งแบบนี้ หรือจะหั่นแบบวงๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เน้นว่าคือให้เขาเข้ากับเนื้อ ผักดองของเรา แล้วก็ ทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรสลับซับซ้อนมากค่ะ ส่วน ต้นหอมใหญ่ ต้นหัวหอมใหญ่หรือต้นหอมใหญ่นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ หั่นไปเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ หั่นไปเลยค่ะ ตอนหั่นนี้ระวังมือนิดนึงนะคะ ไอ้มีดเล่มนี้แฟนซื้อมาจาก ตลาดนัดที่เมืองไทยค่ะ แล้วคนที่นี่นะคะเขาจะใส่ใบตัวนี้ด้วย วรุตาไม่แน่ใจว่าชื่อใบอะไร ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ ลืมชื่อ อุ้ยร้อน แล้วก็ จะใส่ซิมลงไปนิดนึงค่ะ พอให้เขาได้มีกลิ่นหอม แค่นี้พอแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะปล่อย ให้เขาตุ๋นอย่างนี้ ตีเวลาก็ประมาณสักเป็นครึ่งชั่วโมงทีเดียวเลยค่ะ ขอชิมน้ำเขานิดนึงนะคะ วรุตาขอชิมน้ำก็นิดนึงค่ะ ว่ารสชาติก็เป็นแบบไหนนี่ค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวสะใจมาก อากาศหนาวๆแบบนี้ รสชาติแบบนี้วรุตาจะไม่เติมอะไรลงไป คือ ถือว่าโอเค แล้วก็ปล่อยให้เขาตุ๋นไปคู่ไปกับผักแบบนี้ ตุ๋นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ปิดหม้อ โอ้ เดือดปุดๆแล้วค่ะ ยังไม่เปื่อยเลยค่ะ โอ้ยังแข็งอยู่เลย แบบนี้ต้องต้มอีกไปอีกสักพักแล้วค่ะ ต้มไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วเราคอยมาจิ้มว่าเนื้อหมูของเราเวลาจิ้มลงไปแล้วเขาเปื่อยยุ่ยแล้วหรือยัง ถ้าเนื้อหมูของเราเปื่อยยุ่ยแล้ว ก็แสดงว่าเราก็เสร็จแล้วค่ะ ปรุง เสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถนำมารับประทานได้เลยค่ะ ขาหมูเยอรมันสไตล์ของวรุตาค่ะ โอ้ยเปื่อยยุ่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 ยเลยค่ะ นี่ โอ้ยเยอะเยอะ ขอหมูหน่อยค่ะ ขอหมูหน่อย นี่ค่ะ ขอชิมผักกาดดองก่อนค่ะ ผักกาดดองนี้นะคะ ถุงละวรุตาซื้อมา 79 เซน ก็ตีว่า 80 เซน 80 เซนคูณด้วย 37 บาท คิดง่ายๆ ว่าเป็น 40 บาทก็ ประมาณ 32 บาทต่อถุงค่ะ วรุตาคิดถึง อะไรนะ ข้าวขาหมูบ้านเราเลยค่ะ ขาหมู พร้อมกับผักกาดดอง มีกระเทียม มีพริก อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยเนื้อนุ่มมาก อากาศหนาวๆแบบนี้ได้กินของร้อนๆ เปรี้ยวๆ อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาดู เนื้อหมูที่เรา ต้มไปนะคะ เนื้อนุ่มมาก นุ่มมาก เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ ว้าว เปรี้ยวอร่อยมาก หมูขาหมูหนึ่งขาวรุตาซื้อมาราคาที่ประมาณ240 บาทค่ะ 240 260 บาทประมาณนั้น ขาหมูร้อนๆกับผักกาดดอง นั่งมองอากาศหนาวอยู่ข้างนอก เราอุ่นอยู่ข้างในชื่นใจจังค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ ยิ่ง ประเทศไทยบ้านเราตอนนี้ก็กำลังย่างเข้าสู่หน้าหนาว ลองซื้อมาทำดูนะคะ ง่าย แล้วก็เมนูแบบนี้นะคะ เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดี โดยเฉพาะคนแก่ๆที่ เขาเรียกว่าฟันไม่ค่อยจะมีหรือฟันไม่ค่อยจะดี สามารถที่จะทานแล้วโล่งคอนุ่มลิ้นมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่ง ก็อย่าลืมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้กับเราทั้งคู่ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย